สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีรูปหล่อมาแนะนำครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ แห่งสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับ รุ่นบารมี เจ็ดสิบหก ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ลองแกะให้ดู <coughs> นี่ฮะ นวโลหะ สวยมาก จัดสร้างโดยกองพันทหารสูงสุดนะครับ เนี่ยจัดสร้าง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ สวยดีกล่องเดิมนะครับ อุดกิ่ง กิ่งไม่ดังนะครับ น่าจะกิ่งติด หมายเลข สามสามห้า มีโค้ดด้านล่างนะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์เบอร์โทรตามที่ขึ้นหน้าจอ หรือดูตามคำอธิบาย ติดต่อได้หลายช่องทาง ขอรูปชัดๆ ขอเอกสารเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจได้นะครับ นี่ฮะ ให้ดูดี ขอบคุณมากครับ